ประวัติพอสังเขปพ่อท่านจันทร์แห่งวัดทุ่งเฟือจังหวัดนครศรีธรรมราช พ่อท่านจันทร์สุเมโธ ท่านเป็นพระสงฆ์ผู้มีวิชาอาคมแก่กล้าค่ะ แม้กระทั่งท่านขุนพันธรักษ์ราชเดชยังมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์กับท่าน เพื่อขอเรียนวิชา พ่อท่านจันทร์ท่านเกิดเมื่อวันพฤหัสที่ 18 พฤษภาคม พ.ศ. 2453 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 ปีชวด ณ บ้านหลาแก้ว อำเภอหัวไทร จังหวัดนครศรีธรรมราช บิดาของท่านมีนามว่านายเขียว และมารดาของท่านมีนามว่านางพุทธแก้ว นามสกุลทองแก้ว พ่อท่านจันทร์ท่านเป็นบุตรชายคนโตค่ะ และมีพี่น้องด้วยกัน4 คน ท่านมีอาชีพทำสวนทำไร่ ในตอนเยาว์วัยท่านได้ศึกษาในสำนักของพระครูสังฆรักษ์ วัดหลาแก้ว และได้ศึกษาอักษรสมัยวิชาอาคมต่างๆ เมื่อเข้าสู่วัยรุ่น ท่านก็ศึกษาพุทธเวทจากตำราต่างๆ มีวิชาอาคมพอตัวเลยทีเดียวค่ะ ในสมัยนั้นนักเลงหัวไม้ต่างเกรงกลัวท่าน เนื่องจากว่าท่านหนังเหนียวยิ่งนัก เมื่อท่านมีอายุครบ 20 ปีค่ะ ท่านก็ได้อุปสมบทที่วัดศาลาแก้ว ซึ่งมีพระครูพนังศรีวิสุทธิพุทธิภักดี เป็นพระอุปัชฌาย์ และท่านได้รับฉายาว่าสุเมโธ และในคราวหนึ่งนะคะพ่อท่านจันทร์ท่านได้เดินธุดงค์อยู่ในป่าช้าณจังหวัดพัทลุง ซึ่งขณะที่ท่านได้เข้าพักแขวนกลดไว้กับกิ่งไม้ในป่าช้าวัดแห่งหนึ่ง บริเวณใกล้ริมคลองป่าเรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อจันทร์ท่านก็เดินจงกรมคลายความเหน็ดเหนื่อยพอสมควร จึงนั่งสมาธิภาวนาในกลด เพราะว่าเป็นช่วงเวลาพลบค่ำพอดีค่ะ และในขณะที่นั่งสมาธิจนจิตสงบลงแล้ว สติสัมปชัญญะสมบูรณ์แจ่มใสมาก หลวงพ่อจันทร์ท่านได้เล่าให้กับบรรดาศิษย์ฟังในภายหลังว่า เมื่อจิตสงบดีแล้ว เหตุการณ์อันอัศจรรย์ก็ปรากฏขึ้น ทำให้ท่านเห็นอักขระแบบภาษาขอมลอยขึ้นชัดจากริมแม่น้ำลำป่าไปอยู่ในท่ามกลางอากาศ ท่านก็ได้กำหนดอักขระเหล่านั้นมาพิจารณาค่ะ แล้วก็ทำอุบายเพ่งเป็นกสิณ โดยอาศัยอักขระโบราณที่ปรากฏมาเป็นนิมิตหมาย แห่งการบำเพ็ญเพ่งเป็นองค์กสิณ และยิ่งนานวัน ความสงบยิ่งแนบแน่นตามลำดับ และเมื่อความมืดมาปกคลุมไปทั่วลุ่มน้ำลำป่าจังหวัดพัทลุง บริเวณภายนอกกลด อากาศก็เย็นเป็นพิเศษค่ะ ขณะนั้นพ่อท่านจันและหมู่คณะของท่าน ได้นั่งกำหนดจิตอยู่ และทันใดนั้นเอง ความเงียบก็ถูกทำลายด้วยอำนาจเสือโคร่งตัวโต เสียงร้องของมันขู่ข่มขวัญทุกคนที่ได้ยิน มันเดินวนไปวนมาข้างๆกลด เพราะว่ามันได้กลิ่นของมนุษย์นะคะ พระธุดงค์ก็ได้ปฏิบัติตามคำเตือนให้อยู่ในความสงบ นั่งปฏิบัติกันโดยปกติ ก็เหมือนกับว่าเสือโคร่งมาทดสอบจิตใจค่ะ เมื่อพระธุดงค์ทุกท่านมีมานะอดทนที่แน่วแน่ พร้อมทั้งแผ่เมตตาไปยังเสือตัวนั้น ในที่สุดเสือโคร่งก็สิ้นความพยายาม พละหายไปในป่าลึก จากการเดินธุดงค์ไปทั่วทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ และต่อมาในปีพ.ศ. 2491 ค่ะ พ่อท่านจันทร์ท่านก็ได้จำพรรษาที่วัดทุ่งเฟือ พอท่านเล็งเห็นว่าเหมาะแก่การเจริญวิปัสสนาสมาธิเป็นอย่างยิ่ง จากอดีตนะคะ ในวัดทุ่งเฟือที่เคยมีสภาพทรุดโทรม ก็ได้รับการพัฒนาเปิดป่าเปลี่ยนเป็นศาลาโรงธรรม หอระฆัง พระอุโบสถ และกุฏิสงฆ์ขึ้นมาตามลำดับ ต่อมาพ่อท่านจันทร์สุเมโธ ก็ได้รับตำแหน่งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งเฟืออย่างสมบูรณ์ค่ะ พระสงฆ์ต่างจังหวัดและชาวบ้าน ต่างมาฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านเป็นจำนวนมาก เพื่อศึกษาตำราพิชัยสงคราม และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ในเรื่องวิชาคงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอุด ถือเป็นวิชาสุดยอดทั้งนั้นเลยค่ะ และหลวงพ่อจันทร์ก็เคยได้เดินทางไปศึกษาวิชากับอาจารย์เอียดดำวัดในเขียวอีกด้วยค่ะ พ่อท่านจันทร์ท่านเป็นพระผู้ปฏิบัติ จนเกิดฌานแก่กล้า ดังบันทึกของคณะศิษย์วัดทุ่งเฟือทุกๆสาย ในคืนวันที่ 9 พฤศจิกายน พ.ศ. 2532 ท่านได้เข้าสมาธิภาวนาตั้งแต่หัวค่ำด้วยอิริยาบถอันสงบ แม้ว่าในช่วงเวลานั้นท่านจะมีอาการป่วยกระสอบกระแสมาตลอด ท่านก็ไม่ทอดทิ้งธุระเรื่องภาวนา ตลอดคืนจนเวลา 5 นาฬิกา อันเป็นเวลาใกล้สว่าง ท่านได้ให้บรรดาศิษย์ช่วยกันพยุงกายให้ลุกขึ้น เพราะว่าท่านนั่งสมาธิมาตั้งแต่หัวค่ำค่ะ ทำให้เรี่ยวแรงก็น้อยลง จากนั้นท่านก็ได้เปลี่ยนสบง จีวร สังฆาติ แล้วท่านได้บอกให้ลูกศิษย์ประคองให้นั่งลงทำสมาธิต่อไป หลังจากฉันอาหารเช้าเสร็จแล้ว ท่านก็หลับตาลง และลูกศิษย์ได้จุดเทียนไว้เบื้องหน้าท่านหนึ่งเล่ม พร้อมกับสั่งไม่ให้ใครมาส่งเสียงบริเวณนั้น เพราะว่าท่านจะทำสมาธิ เมื่อกล่าวแก่ศิษย์ทุกคนแล้ว ท่านก็หลับตาลงค่ะ แล้วกำหนดจิตเข้าสู่ธรรมสมาธิเป็นครั้งสุดท้ายเป็นลำดับ ต่อมาเวลา 8:30 น.บรรดาลูกศิษย์ที่เฝ้าดูอาการของพ่อท่านจันทร์เห็นว่าเกิดการผิดสังเกตค่ะ เพราะว่าศีรษะของท่านมีการโน้มเอียงลงมาเล็กน้อย ซึ่งปกติแล้วพ่อท่านนะคะ เวลานั่งสมาธิจะนั่งตัวตรงค่ะ ศิษย์ที่อยู่ใกล้ชิดก็เลยทราบว่าท่านได้มรณภาพแล้ว ซึ่งตรงกับวันที่ 10 พฤศจิกายน พ.ศ.
2532 ทั้งนี้ค่ะ วิชาอาคมหยุดกระสุนปืน และป้องกันศาสตราวุธต่างๆ เป็นที่ยอมรับว่าพ่อท่านจันทร์ท่านเป็นยอดไม่เป็นรองใครในใต้ล่าด้ามขวานทอง แถมท่านนะคะ ยังได้ชื่อว่าเป็นเทพเจ้าเหล็กไหล ในด้านอิทธิมงคลวัตถุของพ่อท่านจันทร์นั้น มีอานุภาพดีเด่นในทางพุทธคุณสูงค่ะ อานุภาพสูงส่งจากประสบการณ์ผู้ที่นำติดตัวไปใช้ก็มีมากมาย จึงเป็นที่หวงแหนของผู้ที่ครอบครองไว้ และเหรียญรุ่นแรกจัดได้ว่าเป็นเหรียญหยุดกระสุนของจริงค่ะ ส่วนเรื่องเครื่องรางของขลังอย่างควายธนูถือว่า ท่านเป็นเกจิอาจารย์หนึ่งเดียวของภาคใต้ที่ได้สร้างไว้ เพราะไม่ปรากฏว่ามีเกจิสงฆ์ท่านใดนะคะ ได้สร้างเอาไว้อีก นอกจากว่าศิษย์รุ่นหลังของทางวัด ที่ยังคงดำรงวิชาสร้างควายธนูของท่านเอาไว้ เครื่องรางควายธนูของท่าน สร้างด้วยเนื้อผงพุทธคุณผสมใบลาน ซึ่งเดิมทีนะคะ ท่านไม่ได้สร้างควายธนูเนื่องจากว่าวัตถุหาค่อนข้างยากค่ะ โดยเฉพาะส่วนผสมอย่างหนึ่งคือตะไคร่น้ำที่ต้องเกิดบนจมูกจระเข้นะคะ ซึ่งเป็นของที่หายากมาก แต่ว่าภายหลังเมื่อมีการเลี้ยงจระเข้กันมากขึ้น ลูกศิษย์ก็สามารถหาให้ได้ พร้อมด้วยวัตถุอาถรรพ์อื่นๆ ท่านจึงได้จัดสร้างขึ้น เริ่มแรกทีนะคะ ท่านก็สร้างแบบเต็มตัว แต่ว่าภายหลังท่านได้ทำเหลือแค่ข้างเดียวเนื่องจากว่าอานุภาพแรงเกินไป ควายธนูของหลวงปู่นะคะ เป็นของอาถรรพ์ที่สามารถป้องกันสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ที่มองไม่เห็น และสามารถคุ้มภัยต่างๆ เป็นอย่างดี ปัจจุบันสรีระของพ่อท่านจันทร์ แข็งดุจหิน ประดิษฐาน ณ วัดทุ่งเฟื้อ จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ